ย อากาศร้อนเป็นบ้าเลย ข้างนอกนี่มันอุณหภูมิจักองศากันแน่นี่ เฮาอยู่ในเต็นท์นี่โคตรสิละลายไปแล้วครับทุกคน เฮ้ย ออกไปข้างนอกสิ อันนี้ เฮ้ย นี่มัน เห็นรูปปั้นขนาดนี้ เดาได้บ่ผิดครับทุกคน ที่มันฮ้อนนี่ คงสิหนีบ่พ้นประเทศอียิปต์ครับ ซึ่งเฮาอยู่กรุงไคโรครับทุกคน ในครั้งนี้ครับ ผมสิพาทุกคนมาเที่ยวที่ประเทศอียิปต์นั่นเอง เย้ เอาละครับ ตอนนี้เฮามาเที่ยวที่ประเทศอียิปต์แล้วนะครับทุกคน โอเคครับ สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือ เฮาสิพาทุกคนเข้าไปผจญภัยในมหาพีระมิดแห่งกีซาแห่งนี้ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศอียิปต์เป็นประเทศที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับเนาะ ปริศนาการสร้างพีระมิดนี่ ในปัจจุบันยังบ่ทันหาคำตอบได้นะครับเนาะว่าเขาสร้างมาจั่งใดนะครับเนาะ ในครั้งนี้ครับ สิพาทุกคนไปผจญภัยในพีระมิดแห่งนี้ครับ เอาละครับทุกคน ก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับทุกคน แมปนี้มีชื่อว่า Escape the Ancient นะครับทุกคน Pyramid Obby ประมาณนี้ครับทุกคน ชื่อแมปบางทีมันอาจสิแบบยาวโพด ผมอาจจะจำบ่ได้ก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะ เอาละครับทุกคน ไปผจญภัยในมหาพีระมิดแห่งกีซาแห่งประเทศอียิปต์ จิบจิบจิบกันเลย ว้าว ฉันดีใจจังเลยที่นายมาเที่ยวที่ประเทศของฉันนะ ฉันยินดีต้อนรับทุกคนเลย เอาละ สิ่งที่นายต้องทำคือ ไปเอาอะไรอยู่บนนั่นมาให้ได้ก่อน คืออะไรอะ เฮ้ย ภาษาอังกฤษล้วนๆแฮะ เอาหายไปแล้วครับทุกคน เอาละครับ สิ่งที่เราต้องออกไปเอาคือ อันนี้ครับทุกคน คือหยังผมก็บ่รู้นะทุกคนนะ เอาละ กระโดดขึ้นไปก่อนเลย อ๋อ เป็นคันโยก อ๋อ คันโยกนี่สิเป็นประตูเปิดออก เชี่ย เข้าไปข้างในนี่ผมจะเจอมัมมี่หรือเปล่า อันนี้ไม่ อุ้ย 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 เสียงดังมาก เอาละครับทุกคน หลังจากเปิดประตูที่เป็นทางเข้าเฮาแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเปิดออกแล้วครับทุกคน เจ้าจงเดินเข้ามาข้างในนี้ซะ เจ้าอยากได้สมบัติไม่ใช่หรือ อยากได้ตอนไหนไม่ทราบ ผมยังไม่พูดเลย เออน่า อยากได้หรือไม่อยากได้ก็เข้ามาก่อน มันร้อนนะข้างนอกนะ โอเค มันร้อนอยู่ก็จริง แต่ข้างในนี่หมายถึงยังไง ข้างนอกมันร้อน มาตากแอร์ข้างในจะดีกว่านะจ๊ะ มีแอร์ด้วยหรือ เอา งั้นเข้าไปก็เข้าไป เข้าไปแล้วครับผม เย้ เอนทรนซ์นะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ว้าว ภายในของมหาพีระมิดแห่งกีซาครับทุกคน รู้สึกว่าภายในเนี่ยสิตกแต่งไปด้วยอักขระโบราณมากมายเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้โห เป็นภาษาอียิปต์โบราณนะครับเนาะ ว้าว สวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่อย่าทำคืออย่ากระโดดลงน้ำสีเขียวสีเขียวนี่นะครับทุกคน มันคือน้ำสารเคมี แปลกมากๆเลยนะ น้ำสารเคมีที่สิมาอยู่ในห้องโถงห้องอันนี้ครับทุกคน อันนี้ก็บ่แน่ใจอะ มันคือหยัง นี่น่ากลัวมาก เอาละครับทุกคน เฮาสิพาทุกคนเข้าไปสำรวจข้างในกันครับ ตอนนี้เฮามาเที่ยวอียิปต์เนาะ สิพาทุกคนทัวร์ไปเลยนะฮะทุกคนว่าภายในนี้มันจะมีอะไรบ้าง โห มีโลงศพด้วย แต่โลงศพมันไม่เหมือนโลงศพกษัตริย์ฟาโรห์เลย มันเหมือนโลงศพแบบตะวันตกนะฮะทุกคน ชวาบ กระโดดไปก่อน จึ๊บ เอาละจังหวะนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีฮอดหัวกะโหลก เฮ้ย มันศพของฟาโรห์หรือเปล่า หรือไม่น่าใช่นะ ถ้าศพฟาโรห์คงไม่ได้เอามาวางไว้ระเนระนาดแบบนี้แน่ น่าจะเป็นแบบศพแบบพวกคนงานก่อสร้างพีระมิดหรือเปล่า เขาเมื่อยเขาอาจจะตายอย่างนี้ก็ได้ เอาละจังหวะนี้ครับทุกคน มาทำการไต่หม่องนี้ไปครับ โอ้โห ข้างล่างนี่เต็มไปด้วยลาวานะทุกคนนะ นี่ ตกลงไปนี่ต้องบอกเลยว่าเฮาไหม้เบิดแท้ เอาละจังหวะนี้เลี้ยวไปฝั่งนี้ก่อนเลย ชวาบ ถึงแม้จะมีความเป็นแบบร้อนๆนะครับทุกคน ตรงนี้มันยังมีง่าไม้โผล่ขึ้นมาเพิ่มความเขียวชอุ่ม เฮ้ย สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คืออย่าไปสนใจ สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือเฮาพาทุกคนไปทัวร์ อะไรนี่คืออะไรอะ หักไหมเนี่ย หักไหม หัก หักบ่ บ่หักว่ะทุกคน เฮ้ย ผมนึกว่าสิหัก ไล่มา ไล่มา เอาละจังหวะนี้ครับทุกคน ไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ ชวับ ชวับ จึ๊บ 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 ข้างบน ข้างบน อุ้ย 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 อะไรอะ อุ้ย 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 ข้างบนนี้มีกับดักเยอะแยะมากมายครับผม อุ้ย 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 หลบก่อน จึ๊บ เราจะไปยังไง ไปยังไง ทันไหม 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 จึ๊บ เฉียดฉิว เฉียดฉิว โอ้โห ภายในมหาพีระมิดแห่งกีซาครับทุกคน กับดักยังเยอะอะทุกคน นี่คงสิเป็นวิธีการป้องกันบ่ให้โจรข้างนอกนี่มาเอาสมบัติภายในนี้ได้อย่างง่ายดายแท้ จึงต้องมีการสร้างกับดักขึ้นมา เอาละ อันต่อมาครับ คืออะไรอะ ต้องดูดีๆก่อน อันนี้น่าจะเป็นเส้นด้ายนะทุกคนนะ อย่าโดนเด็ดขาดนะ อันนี้ จึ๊บ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะโดนได้หรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือกระโดดไปก่อน เอาละจังหวะนี้ครับทุกคน เข้ามาหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าหม่องนี้ครับจะเป็นแบบห้องโถงมืดๆครับทุกคน ว้าว ยิ่งอยู่คนเดียวมันน่ากลัวนะเนี่ย เอาละกระโดดข้ามไปก่อน อ้าว What ตายซะได้ เฮ้ย เมื่อกี้นะครับทุกคน ขาอ่อนนิดหน่อยนะทุกคนนะ เอาละจังหวะนี้ กระโดดไปแบบฉ่ำๆ โอ้ย ยิ่งเข้ามาในถ้ำครับทุกคน แฮ่งฮ้อน ผมเลยถอดเสื้อแขนยาวอยู่จักหน่อยนี่ เฮ้ย เอาละจังหวะนี้กระโดดข้ามไปปั๊บ เอ๊ะ มันหลุมอะไรอะ What กระโดดลงไปนี่เห็นบ่ อู้ โอ้โห พื้นร้าวเชียวนะนายเนี่ย กระโดดลงมาแรงมาก มันร้าวแต่ไหนพี่ ผมไม่ได้โดดทำให้มันพังซะหน่อย มันร้าวแต่ไหนแล้ว โทษที โทษที ล้อเล่นเฉยๆน่ะ เอาละ หลังจากที่นายลงมาสำรวจพีระมิดแห่งกีซาแล้ว แล้วก็นายลงไปทางนั้นสิ ไปสำรวจดูให้มันรอบๆเลย มาเที่ยวทั้งทีน่ะ เอาให้มันคุ้มหน่อย โอเค เอาละครับทุกคน เขาบอกให้เฮาไปฝั่งนี้ครับ แล้วมันก็หายไปอย่างเช่นเคยครับทุกคน และนี่ผมก็แปลกใจเหลือเกิน กระดูกผู้ใดอยากรู้ได้นี่ เอาละคืออะไรอ่ะ อุ้ย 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 รู้สึกว่าหม่องนี้สิมีกับดัก เฮ้ย เฮาต้องฟ้าวโยกครับทุกคน หลังจากนั้นครับ ทรายหม่องนี้ก็สิหลุบออกไป และสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือฟ้าวลงไปในทรายก่อนที่ฝาผนังหม่องนี้มันสิถูกบีบเข้ามา ยูฮู เอาละครับทุกคน ไปที่สเต็ก 2 รู้สึกว่ามุมมองนี่สิเป็นมุมมองเกมครับทุกคน สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือฝ่าฟันหม่องนี้ไปให้ได้ โอ้โห ต่อหน้า เรียบร้อยในวันที่ดือ เอาละจังหวะนี้ไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้ว งั้นขอไปก่อนเลย อะจืบ ไปทันไหมเนี่ย ไปทันไหมเนี่ย อุ้ย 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 น่ากลัว น่ากลัว โอ้โห นึกว่าจะมีแค่สามก้อน ที่ไหนมีสี่ก้อน ชึบ นี่ แบบนี้ จังหวะนี้ครับ ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย กระโดดข้ามมาเลยก่อนเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เสาหินปริศนา โดนลาวา โอ้โห การมาเที่ยวอียิปต์นี่บ่เป็นเรื่องที่ง่ายครับทุกคน มันยากอยู่ตัวนี้ อุ้ย รู้จั่งซี้บ่น่าเข้ามาในพีระมิดนี้เลย ก็ย้อนว่าเฮาอยากมารู้อยากลองไงว่าข้างในมีหยัง ชึบ เสียค่าเข้าที่โตเรียกว่าหลายบาทมาก เอาล่ะ เข้าไปข้างในครับ The Throne หินหรือเปล่า บ่รู้วะ เอาล่ะ เข้ามาข้างในครับ รู้สึกว่าหม่องนี้สิเป็นอิหยังวะ เฮ้ย เดี๋ยวๆ ก่อนจะไปฝั่งนี้ เฮาไปฝั่งนี้ก่อนเลย รู้สึกว่าเขาสิให้เฮามาเอาดาบหรือเปล่าครับทุกคน นี่ อันนี้เป็นใยแมงมุม ต้องการดาบเพื่อที่สิมาปราบใยแมงมุม โอ้โห มันต้องเป็นใยแมงมุมรุ่นไหนเนี่ย มือใช้งานดึงใยแมงมุมไม่ได้ ต้องใช้มีดใช่ไหม ใช้มีดก็ใช้ว่ะ อะจืบ ขอมีดหน่อยแล้วกันนะครับ อะจืบ มีดจงปรากฏ ณ บัดนี้ อะชวาบ นี่ไง แทมแทม ได้มีดไหมเอ่ย ได้ เอาละ เฮาได้มีดมาครับทุกคน ซึ่งสินำมีดนี่ครับ ไปปราบใยแมงมุมนะครับเนาะทุกคน เพื่อที่สิเป็นทางออกไปทางปู้นครับ แล้วเฮาก็สิต้องผจญภัย ตามหานั่นตามหานี่ไปเรื่อยๆนี่แหละ แล้วก็ปาดไปเลยสิครับ ชัวชัว เออ นี่เรียบร้อย อุ้ย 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 หลังจากที่นายเข้ามาในบริเวณนี้แล้ว แล้วก็นายต้องระวังลูกอันนี้ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ลูกบอลแค่อย่างเดียว มันจะมีหนามด้วย โอเค งั้นจะระวังแล้วกัน มันมา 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 หลบหลีก หลบ <laughs> หลบบ่ทัน ตายดับแนว เฮ้ย จะบ้าขนาดนี้ ฉันขอเอานี่ฟาดมันหน่อยแล้วกันใช่ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน งั้นขอถือโกโก้ไปหน่อยแล้วกัน แต่มันจะไปทางไหน มันจะไปทางไหน ถ้าเราไปทางอื่นมันก็ตามเราไปนะฮะทุกคน ลองเบิ่งใหม่กันนะ ลองเบิ่งใหม่กันนะทุกคน มันมาฝั่งนี้เห็นบ่ เฮาต้องไปอีกฝั่งนี้ นี่แบบนี้ครับผม เออ เลิศ เลิศค่ะ น่ากลัวมาก อีกอย่างคือมันไม่มีจุดเซฟให้เราด้วยนะฮะทุกคน โอเค ยูฮู เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่า โอ้โห ท่าโดดลงมาโคตรเท่อะ โอ้ ทุกคน ข้างล่างนี่รู้สึกว่าจะเป็นห้องท้องพระโรงนะทุกคนนะ แม่นบ่ ไม่น่าใช่ห้องท้องพระโรงหรอกนะ มันคือห้องเก็บพระศพของฟาโรห์ ฉันไปละ ขี้เกียจพูด ไปทางไหนก็ไป เอาละ โอ้โห ทุกคน เฮาลงมาหม่องนี้ก็พอนะ ยังสิมีการลงไปข้างชั้นใต้ดินอีก มันควรจะเป็นอิหยังที่ลึกมากๆเลยทุกคน เอาละ เข้ามาหม่องนี้ครับ รู้สึกว่าหม่องนี้สิเป็น โอ้โห โอ้โห หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถุย เจ้าหน้าที่ทหาร นายมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในห้องนี้ได้ บังอาจนักนะ คิดจะมาขโมยสมบัติอย่างนั้นเหรอ ขอโทษ ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ฉันมาสำรวจเฉยๆ ฉันไม่ได้มีไม่ดีไม่ร้ายอะไรจะมาขโมยอันนั้นโน่นนี่ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ ขอฟัน ขอฟันสักทีนึง ขอฟันสักทีนึง นี่ คือนายฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ ตายซะเถอะ ทางตัน เรียบร้อยครับ เสร็จโจ อะจึบ อะจึบ คิดเหลือ คิดเหลือสู้ฉันอะ คือ โอ้โห มันมาสองคน มันมาสองคน หลบหลีก อือ ถึงจะเป็นนักท่องเที่ยวแต่ก็ไม่สนหรอกนะ ว่าเขาจะเป็นใคร เฮ้ย บ้าไปละ งั้นฉันขอแก้มือหน่อย ไอ้พวกนี้มันบ้ามาก มันไม่ฟังเหตุผลใครเลย ฉันเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในสำรวจตรงบริเวณนี้นะ มันยังบ่ฟังเหตุผลเขาเลยครับทุกคน เอาละ รู้สึกว่าเราสามารถฆ่าพวกนี้ได้พร้อม หาทางออกไปพร้อมๆกันได้พร้อมนะครับเนาะ โอเค รู้สึกว่าทางตัน ทางออกมันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า มันมาแล้ว มันมาแล้ว โตโตครับ เฉียง นี่ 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 ดาเมจเฮาค่อนข้างที่สิแรงอยู่ เฮาบ่ต้องห่วงเลยว่าเฮาจะตายง่าย หน้าที่คือเฮาฟันอย่างรวดเร็ว มาสิ จะหมัดจะมวยก็มาสิ จึ๊บ นี่ แบบนี้ครับผม โอเค นี่ไง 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 ทางลง ไปละกัน ยู เรียบร้อย โอเคครับทุกคน แฮ่งลงมาลึกเรื่อยๆ เจออิหยังประหลาดๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ และนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย หนามแหลม รีบไปดีกว่า เสียวขา เอาละ จังหวะนี้ครับ โดดข้ามไปก่อนเลยครับทุกคน และสิ่งที่เราต้องระวังคือ อันนี้ลมอิหยังนี่ คือเป็นดอกไม้วะ อุ้ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือหอมมาก เอาละครับทุกคน รู้สึกว่าเราจะต้องข้ามหม่องนี้ครับ อันนี้คืออิหยังก็บ่รู้อะ หมุนไปหมุนมา อ่ะ หยุดก่อน เออ ฮือ หยุดบ่ทันอีกแล้ว ตาย ชวาบ อย่าตก อย่าตก อะจืบ จังหวะนี้ครับทุกคน มาผ่านหม่องนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นเสาหินธรรมดาว่ะพ่อ มีการหมุนซ้ายหมุนขวาชวนลายตา เอาละจังหวะนี้ โอ้โห อ้าว เย้ โอ้ ฉันดีใจมากเลยที่นายมาถึงตรงนี้ได้ โน่นเห็นไหมนะ ทองเต็มเลย เอาไปขายนี่บอกเลยว่านายรวยมากเลยนะ น่าจะมีเงินเก็บอยู่สักประมาณพันล้านล้านละกันล้านบาท ฮะ ล้านสามเทื่อเลยติ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคันได้เงินประมาณเนี่ย ใช้บ่เบิดแท้แน่นอน เอ้ย ใช้เยอะมันก็หมดได้นะ บอกเลย จำนวนนี้ขนาดพระมหากษัตริย์ที่รวยมากก็ยังไม่มีเงินถึงเท่านี้เลย เอาละจังหวะนี้ครับทุกคนมาเก็บทองเลย โอ้โหฉ่ำๆครับผม ขอหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะเอาไปทำทุนของผมนะครับผม เก็บทองเลยครับทุกคน ชวาบเก็บฉ่ำๆวู้ ทองมีทั้งหมด20ก้อนครับ ตอนนี้เขาเก็บไปได้ทั้งหมดแล้ว7ก้อน โอ้โห มันกระจายอยู่ตามท้องตรงนี้ครับ ทุกคนท้องพระโรงนะครับเนาะ ชวาบเก็บไปเลยครับ ว้าวรวยฉ่ำๆอีหลีเอาจริงๆชวบหมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้ อันมองทางนี้เก็บได้ไปเบิดปะ อันนี้เก็บบ่ได้ครับทุกคน อันนี้เอ้ยมันอยู่หม่องอันเก้าอี้พระราชาเลยวะ ชวบตรงนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็ <laughs> ตกอีกแล้ว ขึ้นไปเก็บด้านบน ด้านบนมันค่อนข้างที่จะกว้างนิดหน่อย เขาต้องก้าวขายาวๆก้าวขายาวๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ จะไปก้าวชั้นบอกเลยมันตกตายย้อน จึ๊บอ้าวอุ้ยมีสะดุดเล็กน้อย มีสะดุดเล็กน้อย เอาละทำการขึ้นไปข้างเทิงครับ โอ้โหช่างสูงอ่ะทุกคนอุ้ยข้างเทิงก็มีทองอีก3ก้อน เอาละและก้อนสุดท้ายอยู่ตรงหน้าเรา เก็บไปเลย พร้อมเปิดครับ เย้ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะจอหรือเปล่า เอาละครับทุกคนหลังจากเขาเก็บทองมาเป็นเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตรงนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นของอีหยังบางอย่างนะครับเนาะมีกระดูกอีกแล้วทุกคน โอ้โหสยองขวัญมากๆเลยนะฮะ แมปนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมาเล่นเบิ่งอ่ะทุกคน มันม่วนอยู่เด้เห็นบ่บ่แหลกพร้อมแล้วก็ เรื่องเล่าแต่ละในแมปเนี่ย มันค่อนข้างที่สิ แบบรู้สึกว่ามันสิมีความเป็นแบบ ลึกลับอยู่นะทุกคน แต่ว่าผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกอ่ะ โอเค แปลบ่ได้อ่ะว่ามันแปลถึงอีหยังแต่ที่แน่ๆผมว่ามันน่าจะม่วนอยู่นะเนื้อเรื่องมันอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบประมาณว่าเราไปเที่ยวเนาะ ก็เลยเข้ามาสำรวจพีระมิดอียิปต์ นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเป็นแบบลึกลับมากๆ เอาละครับทุกคน และสิ่งที่เราต้องเห็นโอ้โหเจอทหาร นายกล้าบังอาจเข้ามาในที่นี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันสู้งานนี้ฉันขอสู้ขอสู้ทำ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ตายสองเหลือหนึ่งแต่ดูเลือดเราลดนิดหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะทหารโอ้ยทุกคนเขาต้องขาทหารอีกสาม ระวังนั้นเขาต้องคอยระวังชีวิตเขาพร้อม โอเคเหลือทหารตัวเดียวครับนำหาบาทที่นี่ทหารอยู่ไสวะมันมาแล้วมัน summon ออกมาแล้วฟาดฟาดมันนาทีรุ่นเสียตายเสียตายใครจะตายก่อนกันใครจะ เราตายก่อน ถึงตายก่อนมันก็มีแค่ตัวเดียวเหมือนเดิมอะจึ๊บนี่เรียบร้อยเย่ ชุบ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 ขออีกขออีกหน่อยนี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหมันมาอีกมันมาอีกเขาจะมาไปเล่นได้เลยบ่วะ อ๋อไปเรื่อยๆโอเค ฮู้เรียบร้อยครับเอาละรู้สึกว่าโมนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ มีบันไดขึ้นจั่งซี้ แสดงว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน จื๊บ เก็บดาบก่อน ชวับ มีบ่ เอ๊ะ บ่มี ผมนึกว่ามันสิมีน้ำเด้ตอนแรกนะ บ่มีครับทุกคน ก็ปลอดภัยดีอยู่ โอเค สิ่งที่เราต้องเฮ็ดคือใช้ดาบฟันนี่อีกเอา เอาละ อันนี้มีความสงสัย ก็คือมันสิมีอันนี้ให้เราไต่ขึ้นไปอีกกันเทิงครับ มา ลุยต่อเลยครับผม อะ จึ๊บ จึ๊บ ฟันหม่องนี้ครับ อันนี้บ่สามารถฟันได้ เราต้องใช้มือ จึ๊บ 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 นี่มันหินหรือโฟมก็ได้เนี่ย พังง่ายมาก ฉันว่าน่าจะเป็นโฟมนะ อุ้ย พี่ เกือบ เกือบ เกือบโดนหัวมึงดีอะ เอา มันโดนเขาเอง มันไปละ ชวาบ เรียบร้อย ไปละ มันง้างออกละ จึ๊บ เบะก่อน ฉันรู้ว่าแกจะทุ่มหัวใส่หัวฉัน คือมันไปละ ไปละ ล็อตสุดท้าย ล็อตสุดท้าย เย้ ฮู้ เอาละครับทุกคน รู้สึกว่าหม่องนี้สิเป็นการท้าทายหยังบางอย่างแท้แน่นอน ฉันรู้เลยว่าต้องมีตัวอะไรออกมาให้เราท้าประลองแน่นอนนะคะ อ้าว ฉันตายเลยค่ะ เพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ย งั้นฉันขอหยิบอาวุธหน่อยแล้วกัน โอ้โห บันไดได้ถูกพังลงครับผม จมลงไปในลาวาของพีระมิดกีซ่า จากนั้นครับ รู้สึกว่าสิมี ฉันเอง กล้าได้ยังไงถึงเข้ามาในพีระมิดของฉัน ไอ้ SGOT LAND ฉันอยากเข้ามาสำรวจเฉยๆ ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ฉันน่ะอุตส่าห์วางทหารไล่ฆ่าแก แกยังไม่จิตสำนึกอย่างนั้นเหรอ ไอ้ชืบ นี่ วางนี่ไป จืบ ขอยิง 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 โอ้โห มันค่อนข้างจะตายง่าย ถึงฉันจะตายง่าย แต่ฉันก็อยู่คงกระพันนะเว้ย ตาย ตายตอนไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าตายตอนนี้แหละ มารอบสอง งั้นฉันขอยิงแบบนี้ ช้ำๆ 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 อ้าว หลบก่อน อ้าว อุ้ย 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 มันจะเอาไม้คทาฟาดหัวฉัน เฮ้ย โอ้โห มันไกลมาก ไม่อะไรนะ วิ่งไม่ทันก็เพราะมันหนักปืน เฮ้ย บ้าไปละ ไอ้บ้าไปละ ไอ้มัมมี่สกปรก จกมก กระชืบ นี่ เอาละครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดของมันเริ่มที่สิเคิ่งหลอดแล้วครับทุกคน ฉะนั้นเราต้องทำการยิงมันไปเรื่อยๆ ยิงมันไปเรื่อยๆ ยิงมันไปเรื่อยๆ โอ้โห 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 เขาสิรอดปะจังหวะนี้ รอดไหม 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 ยิงไปดีเบิดแล้ว ไปดีเบิดแล้ว เออ โอ้ย โอ้ย ดูเลือดเรา ดูเลือดเรา โอ้ มันจะอะไรกันนักกันนะ ไอ้บ้านี่ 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 มึงจะตายอีกรอบสอง คือ โอ้